สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ เราอยู่ที่หอชมเมืองสมุทรปราการนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไป ที่วัดอรุณราชวรารามนะครับ โดยทางจุดเริ่มต้นของเรานะครับ จะอยู่ที่หอชมเมืองสมุทรปราการ เราจะถ่ายการเดินทางไปถึงวัดอรุณราชวรารามนะครับไปกัน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะ vlog ไปวัดอรุณกันนะคะ
ตอนนี้เราถึงวัดอรุณแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังประวัติของวัดอรุณกันดีกว่าค่ะ
วิ่งไปปิดกล้อง
วัน
นี้จะมาเล่าประวัติความเป็นมาของวัดอรุณนะคะ เดิมวัดอรุณค่ะ มีชื่อเดิมว่าวัดมะกอกน้อย และมีอายุตั้งแต่สมัยอายุอยุธยานะคะ ต่อมาในสมัยธนบุรีนะคะ พระเจ้าตากสินมหาราชได้อัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานที่นี่ชั่วคราวค่ะ ภายหลังในรัชกาลที่สองและรัชกาลที่สามนะคะ มีการบูรณะ และสร้างพระปรางให้สูงใหญ่มาถึงปัจจุบันค่ะ ไม่อยากตีเบาๆไม่อยากตีดัง นี่ไงคนน้อยแล้ว คนน้อยแล้ว
ผมจะพามาดูสถาปัตยกรรมและลวดลายขององค์พระปรางครับ องค์พระปรางมีสถาปัตยกรรมแบบขอมและศิลปะไทย รอบๆมี ระเบียงทางเดินและพระปราง ปฏิญาณสี่ทิศนะครับ
บริเวณเชิงพระปรางจะมีรูปปั้นยักษ์เฝ้านะครับ มีชื่อว่าทศกัณฐ์และเดและเดรัจฉะนะครับ ซึ่งเป็นตำนานของวัดนี้นะครับ
วัดอรุณไม่ได้มีดีเพียงแค่ความสวยงาม แต่ยังเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ไทยและศิลปวัฒนธรรมของไทย ถ้าทุกคนมีโอกาสก็อยากให้ได้ลองมาสัมผัสประสบการณ์จริงไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยามเช้าที่แสงอรุณสอดส่องมา หรือยามเย็นที่พระปรางเปล่งประกาย ขอบคุณค่ะ
ความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับ นอกจากจะเป็นวัดสำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น วัดอรุณยังเป็นวัดประจำสมัยรัชกาลที่สอง เป็นศูนย์กลางทะเป็นศูนย์กลางศาสนาพุทธ และยังเป็น ศิลปกรรมขั้นสูงของชาติ พระปรางนะครับ วัดอรุณถือว่าเป็น ลักษณะแสดงถึงความรุ่งเรืองของกรุงรัตนโกสินทร์ในยุคแรกๆครับ
ทำเลของวัดอรุณนะคะ จะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งจะทำให้สามารถเห็นวิวของฝั่งพระนครได้ แล้วก็ฝั่งธนบุรีได้ค่ะ ถ้ามาในช่วงเช้านะคะ จะสามารถเห็นพระอาทิตย์และ แสงยามเช้าที่งดงามสมชื่อวัดอรุณค่ะ และถ้าเกิดว่ามาในตอนช่วงเย็นนะคะ จะสามารถเห็นท้องฟ้าสีทอง ซึ่งสะท้อนกับพระปรางทำให้สวยงามได้ค่ะ
การท่องเที่ยวและกิจกรรมของวัดอรุณนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นไปยังระเบียงรอบพระปรางเพื่อชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาได้ค่ะ และภายในวัดยังมีพระอุโบสถที่งดงาม และมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่รัชกาลที่สองทรงปั้นพระเศียรด้วยพระหัตถ์เองค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถนั่งเรือข้ามฟากจากท่าเตียนมาที่วัดอรุณได้สะดวกค่ะ
สาม
จุดเด่นของวัดอรุณนะคะ คือพระปรางที่มีองค์ใหญ่มาก สูงประมาณ แปดสิบเอ็ด เมตร ตกแต่งด้วยกระเบื้องเคลือบและเศษถ้วยชามที่คามที่มาจากจีน เวลามองใกล้ๆเนี่ย จะเห็นลวดลายดอกไม้รูปทรงต่างๆ ประดับอย่างละเอียด ยามแดดส่องจะสะท้อนแสงเป็นประกายสวยมาก เดี๋ยวไปพาไปดูกันนะคะ
เราไปให้อาหารปลาครับที่วัดอรุณนะครับ อาหารปลาก็ถุงละยี่สิบบาทเป็นแบบนี้ครับ
เมียผมก็ได้มาเหมือนกันครับ
ใช่ครับเดี๋ยวผมไปเทกับนบทีลาครับ แกะถุงมา
เรามาดูเกมเมอร์ เดี๋ยวมาดูเกมเมอร์เทอาหารปลากันนะครับ นี่นะครับผม ข้างล่างก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นปลาดุกปะวะ
เทไปทีละนิดครับ
นะครับเทเลย เทให้ภูบ้างให้ภูบ้าง นี่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนปลาดุกปลาดุกปะวะ
เยอะมากอ่ะ
แม่งเป็นร้อยนะครับ เป็นร้อยเลย
เล่นนี้เล่นเลย
มาต่อไปแล้วบ้างครับ นี่นะครับ เอาไม้มาจอบ
นี่นะครับ เดี๋ยวดูดูนะครับนบทิลาเขาจะเป็นคนโยนนะครับ มาดูกัน
กินเดี๋ยวผมจะกินให้ดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่าเทเลยครับนบทิลา อุ้ย ปลาชอบกินนะครับนี่
โอเคครับ
โอเค
อ่ะต่อเลยพี่ชาย ต่อไป ต่อไปจะเป็น คุณคุณเต่านะครับ ขอโทษครับขอโทษครับ ปลาอะไรอ่ะคุณภู
ปลาสวายมาครับ
อ๋อโอเคครับ ต่อไปคุณฟุกนะครับ
ทำความดีไม่ขึ้นครับ
คุณหล่อไหม
ไม่หรอก
ไม่หล่อ ไม่หล่อ
ไม่หมดเลยแล้วกัน
เออเอาให้หมดเลยครับ
ดีครับดี
โอ้ยโอ้ย
เอาถุงให้ด้วยไหมหยอกเล่น มาเมื่อวานตอนนี้นะครับ เราก็ให้อาหารปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวร้านอาหารกันนะครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ก็เป็นสองแท่งนะครับ รับเป็นอะไรนะครับวานิลาหนึ่งครับ แล้วก็
ของผมมาเป็นอัญชันครับ
อันเดียวกันนะครับ
ครับผม
สองสี
อ่ะเมื่อเมื่อสั่งอะไรไปนะ
วานิลาอัญชันครับ
อ๋อ ผมเอาชาไทยก็ได้ครับ
ชาไทยหมดครับ
อ๋อ นั้น
เอาเป็น rainbow หรือช็อกโกแลตไหมครับ
เอาช็อกโกแลตก็ได้ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดครับ เปิดเลยไหมครับ
ได้ครับผม
วานิลาอัญชันครับ
เมื่อวานิลา ขอบคุณครับ ครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่านะครับ นี่นี่รีวิวรีวิวมุมมุมสวยๆนะ มุมสวย
รีวิวไอติม
ๆนี่นะครับ
วัดอรุณ
อันนี้คือไอติมสามมิติของวัดอรุณราชวรารามนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดูนะครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา แปดสิบเก้า บาทนะครับ นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไปชน อร่อยอร่อยมากครับ อร่อยมาก อันนี้ของผมเป็นช็อกโกแลตครับ อันนี้เป็นอัญชัน
ของผมเป็นอัญชันครับวานิลาอัญชัน
อืม
อร่อยครับ อร่อย อร่อยมากครับ